สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme ช่องด่าเกมอันดับหนึ่งที่คนดูน้อยที่สุดแห่งประเทศไทย วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นว่า 1 วันต้องทำอะไรบ้างในเกม Where Winds Meet เกม ARPG จอมยุทธฟรีอันดับหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือเป็นมือใหม่เพิ่งเข้ามาเล่น และไม่รู้ว่าควรต้องเริ่มจากอะไรดี คลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อป เว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund 100%รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ TGS เติมง่ายได้ไว ราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น Lago Fast โปรแกรมเร่งความเร็ว ลด ping อินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Lago Fast ช่วยลด ping เร่ง speed เน็ตและเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่เพียงใช้โค้ด ERROR รับส่วนลดพิเศษทันที 30% Lago Fast เล่นลื่นเร็วแรงไม่มี lag ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้จะไม่มีตารางการเล่นแบบตายตัว ก็คือเกมนี้เขาปล่อยให้เราเล่นแบบอิสระได้เลย อยากจะทำอะไรก็ทำไม่มีลำดับตายตัว แต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่แล้วยังจับจุดไม่ได้ ลองทำตามผมดูก็ได้ครับ เพื่อเป็น guideline ให้เห็นภาพมากขึ้น ไม่ต้องทำตามเป๊ะก็ได้นะครับ เริ่มแรกเลยให้เพื่อนๆไล่ทำ quest หลักให้ตันในรอบนั้นๆก่อนเลย quest หลักจะเป็นไอคอนสีเหลืองแบบนี้นะครับ quest ตันไม่ใช่เนื้อเรื่องจบนะครับ เนื้อเรื่องเกมนี้ผมบอกเลยยังมีอีกยาว quest ตันหมายถึงว่าเราทำ quest หลักไปเรื่อยๆจนทำไม่ได้แล้ว ต้องรอเวลาให้เกมเขาปลดล็อกให้ทำ quest หลักต่อวันอื่น เพราะเกมเขาไม่อยากให้ผู้เล่นมัวแต่ไล่ทำ quest หลักจนไม่ได้พัฒนาตัวละครครับ และบาง quest มันต้องใช้เลเวลที่เขากำหนดด้วยทำ quest เพื่อเสพเนื้อเรื่องและเลเวลไปด้วยครับ บางครั้งเนื้อเรื่องจะปลดล็อก feature บางอันด้วย เมื่อเพื่อนๆทำ quest หลักจนตันแล้วเลเวลก็อาจจะตันตามไปด้วยครับ ฉะนั้นให้เราไปปลดล็อก cap level วิธีปลดล็อก cap level ก็ง่ายๆครับ เมื่อเพื่อนถึงเลเวลที่สามารถปลดล็อก cap level ได้ มันจะมีจุดสีแดงตรงรูปไอคอนคนตรงกลางครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกเข้าไป และเข้าไปทำ quest ปลดล็อกได้เลย quest ปลดล็อกก็ไม่ยากครับช่วงแรกๆ จะให้กำจัดมอนและบอสเป็น wave หลังๆ จะให้ไปลงดันสุสานให้ทำการกำจัดมอนเป็น wave เหมือนกัน แต่จะต้องลงหลายอัน เช่น 50 ไป 55 ก็จะต้องลงดันสุสานให้ถึงดันที่ 4 การปลดล็อก cap level จะสอดคล้องกับ quest หลักครับ ถ้า quest หลักตัน cap level ก็จะตันเช่นกัน ต้องรอเวลาให้เกมเขาปล่อยให้เราปลดล็อกอีกที เมื่อเพื่อนๆปลดล็อก cap level เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆไปเลเวลใหม่ให้ตันครับ ถ้าช่วงไหน cap level ข้ามขั้นเช่น 30 ไป 35 40 ไป 45 50 ไป 55 ก็จะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ด้วยครับ เพราะอุปกรณ์และอาวุธต่างๆ จะเปลี่ยนตามเลเวลของตัวละครครับ แต่อุปกรณ์มันจะเปลี่ยนเป็น tier ครับ คือล็อกเลเวลเลย เช่น 16 31 41 51 ประมาณนี้ จะไม่มีของเลเวล 56 57 58 ช่วงเรา cap level 55 ของก็จะเป็นเลเวล 51 ทั้งหมดทุกคน ช่วง cap level เรา 65 ของก็จะเป็น 61 ทั้งหมด ฉะนั้นเพื่อนๆควรเปลี่ยนของตามช่วง cap level เสมอๆครับ ให้ไปฟาร์มจาก dungeon จากบอส จาก quest หรือจากการสำรวจโลกเอา ดูอันที่ drop ตรงกับเซตอุปกรณ์ที่เราจะเล่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวล 55 แล้ว เซตอุปกรณ์ที่ผมเล่นก็คือเซต Rain Whisper และ Moonfare แต่อุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่มันคือเซต Rain Whisper และ Moonfare นั่นแหละครับ แต่เลเวล 41 อยู่เลย เวลาไปทำคอนเทนต์อื่นๆ หรือตีบอสมันจะตีไม่เข้าครับ เพราะเลเวลบอสกับอุปกรณ์เรามันต่างกันเกินไป ผมก็จะไปลง dungeon ลงบอสหรือเคลียร์ฐานที่ drop แค่อุปกรณ์เลเวล 51 ของเซต Rain Whisper และ Moonfare เท่านั้น ให้ดูตรงที่ผมวงไว้ครับ ลองอ่านเงื่อนไขของแต่ละเซตดู อันนี้อยู่ที่อาวุธที่เพื่อนๆเล่นและ build ที่เพื่อนๆอยากเล่นเลยนะครับ คือให้เพื่อนๆพยายามหาคอนเทนต์ที่มันจะได้อุปกรณ์ให้เราครบเซตตาม build ที่เราเล่นเลยครับ แต่ข้อควรระวังเวลาลงบอสคนเดียวไอคอนแบบนี้ หรือทำคอนเทนต์เคลียร์ฐานหน้าตาแบบนี้ในโหมดโซโล่มันจะมี stamina ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆบริหาร stamina ดีๆ ถ้าหมดแล้วต้องรอให้เกมเติมให้ครบจำนวนก่อนถึงจะลงใหม่ได้ เมื่อเพื่อนๆเปลี่ยนอุปกรณ์ตาม cap level เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆสำรวจว่าตัวเองยังขาดอะไรครับ อย่างเช่นที่ผมจะทำต่อหลังจากเปลี่ยนอุปกรณ์ก็คืออัปเกรดช่องเก็บของ อัปเกรด skill เพื่อให้ผ่านบอสผ่านคอนเทนต์ต่างๆในช่วง cap level นั้นให้ง่ายขึ้น อัปเกรด skill อาวุธกด H เลือกอาวุธที่จะอัพ กดอัปเกรด Martial Art มันให้ใช้วัตถุดิบอะไรในการอัปเกรดก็ออกไปฟาร์มวัตถุดิบนั้นๆเลยครับ วิธีการหาวัตถุดิบก็เลือกที่วัตถุดิบครับ แล้วเกมเขาจะบอกว่าหาวัตถุดิบนี้ได้จากที่ไหน ก็ไปตามที่เกมบอกได้เลย ส่วนการอัปเกรดช่องอุปกรณ์ก็กด S ครับ เลือกที่เกียร์ แล้วกดที่ Enchant แล้วก็อัปเกรดช่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถอัปเกรดได้เลยครับ จากนั้นให้เพื่อนๆออกสำรวจโลกครับ ไล่เก็บแมลงมาเพื่ออัปเกรดค่า status ตัวละคร แมลงสำคัญมากๆนะครับ เพราะจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมาก วิธีการเก็บก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรง minimap ครับ จะมีรูปแมลงอยู่ ให้พยายามหาแมลงที่อยู่แถวๆนั้นครับ บางครั้งมันจะอยู่ในก้อนหินหรืออะไรทับอยู่ ก็ให้สังเกตว่ามันจะมีแจ้งเตือนว่ามีเสียงอยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้ ลองตีหินหรือสิ่งของดู จะเจอพวกแมลงให้เก็บและเอาไปอัพค่า status แต่ status แมลงจะใช้แยกกันนะครับ ระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ เมืองเก่าให้มาคุยและอัปเกรดที่จุดนี้ เลือกหัวข้อแรกและเลือก status ที่อยากอัพได้เลย ส่วนเมืองใหม่จะต้องทำ quest ให้เพื่อนๆรอคลิปต่อไปนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไล่เก็บแมลงที่เมืองเก่าอัพค่า status ให้ครบก่อนก็ได้ครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานเลย โอเคพอไม่รู้จะทำอะไรแล้วใช่ไหมนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปดูว่าอยากได้สิ่งของอะไรเพิ่มไหม อยากได้ skill ใหม่ไหม อยากเคลียร์ achievement เพื่อเอารางวัลไหม อยากทำวิวอื่นไหม ลองสำรวจดูครับว่าอยากทำอะไรที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีก เช่นลองดูพวกแต้มต่างๆ ที่สามารถเอาไปแลกสิ่งของต่างๆ ได้ เช่นแต้มผจญภัย แต้ม PVP แต้มออนไลน์ต่างๆ ถ้าแต้มไหนมีของที่สามารถทำให้ตัวเราเก่งขึ้นได้ ก็ให้เพื่อนๆไปทำคอนเทนต์ที่ได้แต้มนั้นๆครับ เช่นที่ผมแนะนำก็คือแต้มปลาหรือแต้ม season ครับ แต้มนี้จะสามารถใช้แลกพวกใบอัพ skill ใบข้ามขั้น skill อาวุธต่างๆ รวมถึงกล่องสุ่มอุปกรณ์ตามเซตต่างๆ แบบรายสัปดาห์ด้วย ก็ให้เพื่อนๆไปทำคอนเทนต์ที่ได้แต้มปลาครับ แล้วเอาไปแลกของพวกนี้ให้หมด เพื่อให้ตัวละครเราเก่งขึ้น หรือจะไปเล่นคอนเทนต์แบบออนไลน์ก็จะได้แต้มออนไลน์เอาไว้แลกแฟชั่นเท่ๆ หรือของต่างๆ ที่ใช้แต้มออนไลน์แลก หรือถ้าอยากเคลียร์ achievement ก็ลองดูว่ามีอันไหนที่เราสามารถทำได้บ้าง เพื่อให้ได้ของรางวัลที่อยากได้ แล้วพอตัวละครเราเก่งขึ้นเพื่อนๆลองไปตีบอสโลกดูครับ บอสโลกจะเป็นไอคอนกะโหลกสีแดงแบบนี้บน map นะครับ บอสโลกจะ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆ drop skill drop ของนู่นนี่ แต่ที่น่าสนใจก็คือใบอัปเกรดขวดยาครับ ใบนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ ถ้าเก็บครบจำนวนเพื่อนๆสามารถเอาไปอัปเกรดขวดยาของเพื่อนๆได้ ให้กินยาแล้วฮิวแรงขึ้น เพิ่มจำนวนขวดยามากขึ้นอะไรประมาณนี้ วิธีการอัปเกรดขวดยาให้วาร์ปมาที่จุดนี้ครับ ถ้าจุดวาร์ปใครยังไม่เปิดให้เดินไปเปิดก่อน เพราะต้องมาบ่อยเลยครับ เมื่อวาร์ปมาจะมี NPC สาวยืนอยู่หน้าบ้านครับ ให้เดินเข้าไปคุยและเลือกเมนูอันนี้ จากนั้นกดอัปเกรดได้เลยง่ายๆ เพื่อนๆลองไปตีบอสโลกดูครับ ได้ทั้งอัปเกรดขวดยา ได้ของนู่นนี่ แถมได้ฝึกต่อสู้ ฝึกหลบ ฝึก parry เพื่อให้ตัวละครเราเก่งขึ้น และท้าทายผู้เล่นก็เก่งขึ้นด้วย และนั่นคือทั้งหมดของแนวทางในการเล่น 1 วันในเกม Where Winds Meet นะครับ เกมฟรีอันดับ 1 มาแรงที่สุดในเวลานี้ บอกตรงๆ แนวทางที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆมันอาจไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้มันไม่มีอะไรตายตัว อยากจะทำอันไหนก่อนเพื่อนๆทำได้เลย ไม่ต้องทำตามขั้นตอน ยังไม่อยากเสพเนื้อเรื่องก็ยังไม่ต้องทำ quest หลัก ไปได้ทำ quest รองทำคอนเทนต์อื่นก็เติบโตได้เหมือนกัน แต่คลิปนี้ผมทำเอาไว้เป็น guideline ให้เพื่อนๆพอเห็นภาพมากขึ้นสำหรับใครที่ยังจับทางไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีทำตามนี้ได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่สนใจเล่นเกม Where Winds Meet นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวีดัสสวัสดีครับ